วันสุดท้ายของเดือน แต่ไม่ใช่วันสุดท้ายของชีวิต อาจผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง ไม่มีบ้าง มีบ้าง อดบ้าง อิ่มบ้าง เป็นเพียงแค่จังหวะของชีวิต เดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ วันใหม่และเดือนใหม่อาจจะสดใสกว่าเดิมนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ กำลังใจมีให้กันเสมอ สวัสดีครับ พบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ช่วงนี้ลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตกำลังตั้งใจศึกษาเล่าเรียนก่อนจะเริ่มงานเดือนต่อไปนะครับ FC แฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้ลูกชายแห่งชาติกันต่อไปนะครับกำลังใจสำคัญเสมอ ส่วนความเคลื่อนไหวของน้องนะครับจากโพสต์ณตอนนี้น้องมีอยู่2โพสต์นะครับโพสต์แรกเป็นโพสต์ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นการส่งทุกท่านเข้านอนด้วยโพสต์นี้นะครับเหนื่อยล้ามาทั้งวันพักผ่อนให้มีความสุขคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับไรอัลกาจบัณฑิตโพสต์นี้ก็น่าจะหลับฝันดีนะครับเพราะถ้าได้เหนื่อยแล้วหลับสบายแน่นอนนะครับและอีกหนึ่งโพสต์เป็นโพสต์ล่าสุดในวันนี้นะครับเป็นการส่งความคิดถึงกันว่าแล้วความคิดถึงจะพาเรามาเจอกันไรอัลกาจบัณฑิตส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีของใครหลายๆคนที่รอคอยวันนี้นะครับใกล้เข้ามาทุกทีกับเพลงใหม่ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีโพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบนี้นะครับมาทายชื่อเพลงใหม่ของไรอัลกันดีกว่าลูกชายแห่งชาติเตรียมปล่อยเพลงใหม่อยากให้แม่ๆแฟนๆมาลองทายกันดูว่าชื่อเพลงอะไรลองทายกันดูนะคะแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตทายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีตั้งชื่อมาให้กับ FC แฟนคลับได้เลือกมีชื่อดังนี้นะครับไปไปมามากินกินนอนนอนต่างต่างนานารวยรวยปังปัง FC แฟนคลับก็ลองทายดูนะครับสำหรับชื่อเพลงใหม่ของน้องไรอันที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอันกาจบัณฑิตยุ้งข้าวเรคคอร์ดและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ